ที่ทำเนียบรัฐบาลกัมพูชา สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโซฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์กัมพูชา ให้กับนายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา หลังจากที่ทางนายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้เข้าไปช่วยจัดสวนมิตรภาพ กัมพูชาไทย กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพนมเปญ ให้เป็นที่พักผ่อน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีขนาดพื้นที่ประมาณ 20 คูณ 450 เมตร หรือ 9,000 ตารางเมตร ล้อมรอบด้วยสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นสถานทูตอเมริกา กระทรวงสื่อสาร และไปรษณีย์ มหาวิทยาลัยบริหารธุรกิจ กระทรวงพาณิชย์ หอสมุดแห่งชาติ โรงเรียนฝรั่งเศส และอยู่ใกล้กับวัดพนม ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงพนมเปญ นายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เดินทางมารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่ทางสวนนงนุชพัทยาได้สร้างสวนมิตรภาพกัมพูชาไทย สำหรับการจัดสวนมิตรภาพกัมพูชาไทยเนื่องจากทางประเทศกัมพูชา ได้ให้สวนนงนุชพัทยาเข้าไปช่วยจัดสวนที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เนื่องจากเห็นว่าทางสวนนงนุชพัทยา เป็นผู้มีประสบการณ์ในผลงานการจัดสวนและปรับปรุงภูมิทัศน์ในระดับชาติและระดับโลก โดยเฉพาะการปรับภูมิทัศน์ตามสถานที่สำคัญต่างๆ โดยเฉพาะงานจัดสวนที่ประเทศอังกฤษที่ได้เหรียญทองมาแล้ว 6 ปีซ้อน
ครับผมได้เดินทางมาประเทศกัมพูชาเที่ยวนี้เนี่ยเพื่อมารับเครื่องราชจากท่านฮุนเซน ท่านให้ผมในฐานะทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศของท่าน โดยที่เราได้ทำสวน Friendship Garden อยู่ใจกลางเมืองพนมเปญ